อันนี้ผมลงโค้ดเสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้คืออะแดปเตอร์ 12 โวลต์ครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์เปิดปิดข้างในประตูครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเอาไว้นอกประตูครับ อันนี้คือกลอนไฟฟ้า อันนี้คือเซ็นเซอร์บานประตูครับ ผมจะมาสาธิตการทดลองครับ อันนี้ผมเพิ่มลายนิ้วมือไปแล้วนะครับ อันนี้ผมเริ่มสแกนแล้วนะครับ กลอนก็จะเปิดครับ อันนี้เราก็เปิดประตู แล้วเราก็เข้าประตู เราก็ปิดครับ 3 วินาทีกลอนก็จะปิด ครับ เนี่ยครับ ปิดแล้ว อันนี้ กรณีเราอยู่ข้างในนะครับ เราก็แค่เอามือใส่เซ็นเซอร์กลอนก็จะเปิดครับ แล้วก็ออกประตู แล้วก็ปิด 3 วิกลอนก็จะล็อกครับ อีกกรณีหนึ่งครับ ถ้า เปิดกลอนค้างไว้นาน ก็เสียงจะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ แต่ถ้าเราเซ็นเซอร์เปิดแล้วถ้าเรายังไม่ปิดประตูกลอนก็จะยังไม่ล็อกนะครับ